อ่ะสวัสดีครับมาจ้ามาจ้านะฮะมาจ้ามาจ้ายังดีกว่าไม่มามาแล้วยังดีกว่ามาควายมาควายยังดีกว่าไม่มาตาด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 า สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับผมก็มาพบปะกันนะครับผมกับช่อง เอ เจ แอน กับโจ๊กนะครับผมอายินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่บ้านหลังน้อยๆของเฮานะครับวันนี้เฮาก็จะมานำเสนอเมนูแนวผสมผสานกันนะครับระหว่างเมนูของตังเหนือและก็เมนูของทางภาคใต้นะครับผมอ่ะเฮาก็เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอาหารนะใครที่เข้ามาแล้วก็จะไปลืมนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทุกๆคลิปวิดีโอเราได้นะครับมามีลิขสิทธิ์นะผมใครอยากจะเอาไปเฮียนแบบก็เอาไปเฮียนแบบได้เลยนะครับผมหรือว่าใครอยากจะไปเสริมเติมแต่งเพื่อมีความน่าสนใจนักกว่านี้ก็ขอเชิญได้เลยนะครับผมอายินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามาแอลหากันนะครับบอกว่าวันนี้นะฮะบ้านเพื่อนๆเป็นจะได้ห้องนะฮะอ่าบอกฮูเป็นจะได้นะครับแต่ว่าบ้านไอ้โจ๊กพี่แอนตอนนี้วิกฤตน้ำก็เริ่มปิกเข้ามาแหมรอบนะครับน้ำเหนือก็เริ่มไหลมาครับ
สวัสดีค่ะ พี่จบ
สวัสดีครับน้องจินนี่นะฮะโอ้นะฮะสวัสดีครับนะฮะ เครื่องบ้านพี่แอนทำไมมันเป็นจะนี้นะฮะอ่าสวัสดีทักทายเพื่อนๆตัวนะครับอ่าช่องเฮาวันนี้มันจะรุดเป็นเตื้อๆนะครับเพื่อนๆมาต้องตกใจไปนะครับเป็นเรื่องปกติของการทำช่องนะครับผมอ่าพี่แอนตั้งในอันนั้นได้เลยเลยก่อน
อ้าว
ตั้งในอันตัวนั้นเลยนะครับ นะครับถ้าว่ามันมาได้เดี๋ยวพี่แอนย้ายไปที่พรีเมียร์เป็นพรีมนะครับอ่ะนะฮะทักทายกันนะครับวันนี้นะฮะอ่ะอาการสื่อสารอาจจะมีปัญหาสักเล็กสักน้อยนะครับมาต้องตกใจนะครับเป็นเรื่องปกติของการทำ live stream นะครับเพื่อนอ่าแล้วมันมีไหนล่ะช่องคุณหายไปไหนตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้องขอทดสอบก่อนนะครับอ่า วันนี้ใจเน็ตกันนักหน่วงนะครับลุดพ่องยาวพ่องปุดเกิงปุดการ
กระตุกกระตักกระติก
นะ
เออ
นี่นะครับรู้สึกว่า
เน็ตจะไม่ค่อยเสถียรเท่าใดนะคะอ่า
ครับอ่าช่องพี่แอนหมุนหรือเปล่านะฮะอ่าถ้ามาหมุนเกาะยินดีก็ต้อนรับตัวนะครับ นี่เหมือนว่าช่องพี่แอนจะหมุนเนาะนะครับ อ่ามีเสียงประหลาดประหลาดพี่แอนครับช่องพี่แอนมีปัญหาครับพี่แอนพิมพ์ในนั้นเลยครับอ่า ทดสอบก่อนนะครับสิ้นสุดไปเลยครับ
อาสิ้นสุดแล้วเออ อ่าเดี๋ยวขอตั้งอ่าหลังบ้านแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้สถานการณ์บ้านเฮานะคะก็ฝนตกลงมาเห็นแล้วนะคะเออแต่คืนนี้น้ำเริ่มลดลงนะคะแต่ว่าฝนตกทั้งคืนจนถึงเช้านี้น้ำขึ้นมาเห็นแล้วนะคะโอ้โหเป็นปัญหาเราก็เฝ้าระวังอยู่ทั้งคืนนะคะดูขอบตาดำไม่ได้หลับได้นอนนะคะเปลี่ยนเวรยามกันออกมาดูน้ำแต่ทุกบ้านของเจียงใหม่เกือบทุกพื้นที่จะโดนน้ำ
อ่าโอ้ยทำไมบ้านเธอทำไมมืดมืดนะครับอ่าพี่แอนทำไมบ้านพี่แอนถึงมืดมืดนะเพื่อนๆอ่า
ตลอดเลย อ่า ทำไม เออ
อ่ะเป็นอย่างนั้นมืดก็มืดนะครับผมอ่ะแต่เอาตามมืดนะครับขอยินดีต้อนรับ
มืดมากเลยพี่เดียว
<laughs> ยินดีได้ได้นะครับผมวันนี้อ่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับอ่าก็มาเป็นอย่างนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเพราะว่าเมนูผสมผสาน
เออ เออ จ้ะอืม
เมนูที่ทำเรื่องของการเอาของอาหารตั้งเหนือกับอาหารต่างใต้มา
อืม
featuring กันนะครับพี่แอนอ่านะฮะเมนูนี้ก็ชื่อว่าเมนูสตอผัดหมูสับนะครับแต่ว่าวันนี้เรามามีสตอ
ค่ะโอ้ ค่ะ อือฮึ
เราก็จะเลยใจตัวของอ่า
มาดิดไม้
จ้ะนะฮะเดี๋ยวไอ้จุกจะขอแก้ไป
อ่ากับไทยเปิ้นฮ้องว่าเพกา
ครับ
นะคะลิ้นฟ้าเพกาในอันกำเมืองเปิ้นฮ้องว่ามะลิดไม้นะคะที่เป็นฝักยาวๆแล้วมีรสชาติออกขมๆหน่อยนะคะอ่า
นะเดี๋ยวขอกลับกล้องนะครับ
ว่าขมหน่อยนะคะขมนะคะอ่าแล้วเราก็จะผัดกับผักละนะคะจะเป็นเหมือนผักสาเป็นผักสามเหม็นก็บันใจนะคะอ่า
นี่ ครับผม อันนี้เหม็นเดียวนะครับ
อันนี้เหม็นเดียวอยู่เหม็นเดียวคือเหม็นหยังเหม็นผักละแล้วเหม็นสองคือเหม็นเฮาสองคนเป็นสามเหม็นพอดีเลยนะคะเออ
อ่า เหม็น <laughs> จ้า อ่านะฮะอ่ะนะครับอาการสื่อสารวันนี้มีปัญหาเล็กน้อยนะครับเพื่อนอ่านะฮะเอาแต่เอาก่อน
เออ
go on ดีกว่านะครับผมอ่าจะมารอความหวังจากอาการตั้งนี่ก็คงจะมาได้เรื่องได้ราวนะครับ
ค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็ทนเอาหน่อยนะคะ
ครับ
ทนดูทนดูเฮาไปหน่อยนะคะเพราะว่าอันเอ่อขึ้นแป๊บๆนะคะแป๊บๆเจอกันแป๊บๆแล้วก็กลับแล้วก็กลับกลับลงรูเดี๋ยวขอตั้งเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคนะครับแบบเป็นอย่างอ่ะมาเห็นหน้าแชทใครสักช่องแล้วอ่ะแบบเป็นอย่างฮะ show must go on นะเพื่อนๆอ่ะเราก็ทำกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้ไอ้โจจะขอทำแล้วนะฮะไป
อ่า ค่ะอืม จ้ะ อ่ะมา
ถ่ายวิดีโอให้โจกันนะครับอ่านะครับกับเดียวเราก็จะทำการพัดนะครับตัวของมันหมูนะฮะอ่านะฮะต้องขอ
อ่า
อนุญาตเพื่อนๆนะครับวันนี้การสื่อสารลำบากมากเพราะว่าทุกช่องทางในจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้เปิ้นใจระบบการสื่อสารที่นักนะครับผมคนนั้นก็ใจคนนี้ก็ใจนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดเฮานี้ตอนนี้น้ำท่วมนะครับโครงข่ายการสื่อสารนี่อาจจะบ่ค่อยดีนะครับผมอาแต่ว่าเป็นอย่าง show must go on นะครับผมเพื่อนๆถ้าฟุตเกิงฟุตกลางนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหน้าช่องแชทถึงสองช่องนี่ก็บ่หันใครเลยนะครับผมอ่ะเฮาลุยกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเฮาก็จะใส่ตัวน้ำมันนะครับผมเข้าลงไปเล็กน้อยนะครับอ่าใส่น้ำมันสักประมาณสัก สองสามช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆอ่านะครับแล้วก็จุดกระทะของเฮานะครับ
โชะ
แบบนี้นะฮะต้องขอบอกเพื่อนๆว่า don't look นะฮะ look the chat room นะครับมาเห็น chat room นะฮะสวัสดีทักทายเพื่อนๆตัวนะครับอ่ามาจ้ามาจ้านะ
อ่า ต้องบอกว่า I cannot see the comment uh, everyone นะคะอ่า
จ้านะครับอ่า
อ่า
นะครับเราก็ต้องแบ่งส่วนหนึ่งไปให้กับทีมงานเพื่อใจตัวนะครับเราจะมาใจของเราคนเดียวก็ได้เนาะเราต้องมีอย่างเราต้องแบ่งกันนะครับอ่ารอน้ำมันฮ้อนถึงสักกันนะครับเดี๋ยวไอ้โจ๊กก็จะใส่หมูสับนะครับอ่ะระหว่างที่เราจะรอดูกันนะครับ ว่าเราจะใส่อย่างพ้องนะครับ วันนี้เราจะทำตัวของผัดผักเฟกานะครับหรือว่าบะลิดไม้นะครับผมอ่ะมีหมูสับนะครับ
อ่า
มีบะลิดไม้นะครับผมมีน้ำพริกนะฮะอันนี้ประหนึ่งว่าเราทำสตอผัดนะครับ ก็จะมีพวกของกะปิหอมเตียมพริกขี้หนูนะครับ อยู่ในนี้นะฮะแล้วก็จะ drop ความขมขื่นกลิ่นที่เหม็นหอมเหม็นหืนเนี่ยนะฮะไม่ใช่เหม็นหอมเหม็นหืนมีกลิ่นเฉพาะก็คือการใส่ตัวของใบชะอมเข้าไปนะครับเพื่อนๆอ่า
อ่า อ่าสวัสดีกระแสบนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีคุณโจนาธาโจนาดนะคะอ่า
นะครับผมอ่า
แล้วก็สวัสดีคุณโซนศักดิ์
จ้า
พงษ์เฉลิมนะคะอ่า What are you cooking brother
อ่า อ่าครับผมเอ่อ
อ่า
broken broken bone with the นี่นะฮะ with the us นี่ก็ chili paste นะฮะอ่าน้ำพริกนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่เกลือนะครับ ใส่หมูสับไปก่อน สวัสดีทักทายนะครับอ่าวันนี้นะครับมีเพื่อนใหม่มาช่องตรงนี้ตัวนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ค่ะ
เชฟแมวโพงเลยครับอ่าวันนี้ช่องเชฟแมวโพงจะทำการ live stream นะครับผมอ่าขอดูก่อนนะฮะอ่าทักทายนะครับ คุณเขยอุบลสวัสดีครับนะ
อ่าป้าตูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะ
อ่า นั่งเรือเฟอร์รี่มาออกมาโบกเรือหน่อยจอดตรงไหนได้
<laughs> เดี๋ยวเอาตะขอคล้องไว้ที่หัวกระไดของท่าน้ำเลยนะครับอ่าไอ้โจ๊กผัดหมูสับนะครับวันนี้หมูสับของไอ้โจ๊กจะพิเศษหน่อยนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าไอ้โจ๊กใส่ตัวของหมูสามชั้นเข้าไปตัวนะฮะทำให้มี texture ในการกินแบบหนุกๆนะครับอ่านี่นะฮะ
อืม
ใจจิ้นหมูสันคอแล้วก็ผสมกับตัวของหมูสามชั้นนะครับเนี่ย
ค่ะอืม
เขาก็เลยใจน้ำมันหมูที่น้อยลงนะครับเพื่อนๆมาทักทายเขยอุบลด้วยนะครับ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบนะนะครับผัดไปให้มีความสุกประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเราจะต้องผัดพริกแกงก่อนนะครับอ้าวต่อไปเราก็ทำการเลื่อนระดับชั้นยศของหมูสับเขาขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็ใส่ตัวของพริกแกงที่เราตำไว้นะฮะซึ่งประกอบไปด้วยกะปินะกะปิ พริกขี้หนูแล้วก็ตัวของหอมเตียมนะครับหรือว่ากระเทียมนั่นเองผัดคลุกเคล้าคลุกเคล้ากันเพื่อมีกลิ่นหอมแล้วตัวหมูที่ออกสีชมพูชมพูเปลี่ยนเป็นสีออกคล้ำๆเนื่องจากกะปินะครับเพื่อนๆอ่า กลิ่นนี่คือใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆใช้อะ
ใช้ไปไหน
ซื้อโอเลี้ยงหน่อยซินะฮะกำลังหิว
อันใช้ใช้กลิ่นไปใช่ไหม
<laughs> ครับอ่านะฮะนี่นะฮะการใช้หมูสามชั้นลงมาเป็นส่วนผสมในการผัดเนี่ยจะทำให้มีน้ำมันของเนื้อหมูออกมานะครับ
อืม
ผัดเข้าไปนะครับผัดผัดแกว่งแกว่งนะครับผมอ่ะนะฮะให้มีความสนุกสนานนะครับแล้วก็เมนูนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนจากสตอหรือว่าฝักเพกานี่นะครับหรือว่าฝักบะลิดไม้เนี่ยไปนะครับผมใส่เป็นเห็ดลมหรือว่าเห็ดลมนะครับลำมาก
ใช้น้ำพริกตัวเดียวกันนี่มันก็ค่ะเออ
อ่า ใช่เลยครับ กลิ่นนี้บอยากจะบอกนะฮะวันนี้ขอนอกใจพี่น้องชาวกระแสบนนะครับวันนี้ใช้กะปิท้องตลาดนะครับเนื่องจากว่าร้านกาแฟนี่จะใช้กะปิตามท้องตลาด
เออเพราะว่ากะปิกะปิกระแสบนติดเกาะอยู่ในสวน
นะเราจะไม่ให้ใครกินนะเป็นไอเทมลับของเราเราจะไม่ให้ใครกินนะครับ
<laughs> แม่นแม่นเออของอร่อยเราต้องเก็บไปกินคนเดียวโอ๊ยบัดใจ
อ่า เออแล้วถามนะมันขายกระปุกได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจจะได้ขอซื้อนะนะครับ
อ่า เพราะว่ามันใกล้หมดแล้วมันก็
อ่า จ้านะฮะ
ใช้ ใช้บ่อยมาก
แล้วเรานะฮะตอนนี้นะฮะครัวเรามันยากจนนะครับถ้าใครกินเม็ดสตอเนี่ยอันนี้ก็นึกว่าเป็นสตอก่อนแล้วกันนะครับเราก็ใส่ฟักเพกาที่เราเผาแล้วนะฮะแล้วก็เอาไปหั่นเป็นลูกเต๋าไม่ใช่ลูกเต๋ากันเป็นแบบเมล็ดของ
ไม่ละจบ
อ่านะครับเมล็ดของ อ่าหมากฝรั่งสมัยโบราณนะฮะเพื่อน นี่ โอ้โห
เติมน้ำไหม
กลิ่นนี่คือ ไหม้นะครับน่า ไหม้นี่คือมันไหม้นะครับพี่แอน
ไม่เลยนะคะ
น่า มาต้องปรุงอย่างเพิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่า
เออ
ความเค็มของกะปินี่มีอยู่ในตัวแล้วนะฮะนี่แล้วเมนูนี้บอกได้เลยว่าดูดข้าวมากๆนะ
เออ
ใครที่เป็นสายกินขมนะฮะพวกสะเดาพวกของตัวลิ้นฟ้าหรือสตอเนี่ยอันเนี้ยถูกใจแน่นอนแน่
อืมขมขมแต่ขมคนละแบบเนาะแต่มันขมเออ
ขมนะฮะ อ่ะใส่น้ำเห็นหน่อยนะครับเนื่องจาก
อ่า
เอฟ ซี ขอมานะครับ
คุณโสนศักดิ์บอกว่าซาวอ่าเสียงคือลำลำนะเจ้าแน่แต่อันพูดอันเขียนมาเป็นอ่าภาษาคาราโอเกะนะคะพี่โจ๊กอ่า
ปื๊บแบบนี้ จ้า อ่า ครับผม อ่านะฮะรอสักครู่นะฮะระหว่างนี้เราอาจจะนอกใจนะครับมันอาจจะไม่ได้รสชาติที่เราต้องการเท่าที่ควรนะครับผมฉะนั้นแล้วขอชิมเล็กน้อยว่าจะได้เพิ่มเติมอะไรอย่างกอนะฮะ แน่นอนนะครับ ติดเค็มนิดๆนะ เอาก็ตัดน้ำตาลเข้าไปนิดหนึ่งนะฮะอืม นะติดน้ำตาลหมอกป่ายช้อนชานะเพื่อนแน่นี่นะฮะ
โอ้ย
รสชาติที่บอกเลยว่าขมลิ้วลิ้วนะขมเหมาะขมสำหรับสวขมสำหรับผู้สูงอายุ อ่ะสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับผมเราก็โรยผักชะอมหรือว่าผักละเข้าไปนะครับผมแบ่งใส่เป็นสามรอบนะครับ ปั๊บปั๊บป๊อกอีกก่อนนะครับ
พี่เจสวัสดีค่ะคุณชนิดา
สวัสดีครับ
อ่า
อ่า
หัน
แล้ว
มโน เอ่อเพลงโจ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอ่า
สาธุปู่จงรวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่า
อ่า
โอ้ จะเป่าคาถามหาอะไร
นั่น
แฟนผมมีรักใหม่นะเนี่ยมีตัดพ้อนะนะครับ
อ่าคุณสาธุบอกว่าแซ่บอีกแล้ววันนี้เออ
อ่ะ มาแล้วนะครับยกสุดท้ายสำหรับผักละหรือว่านะฮะ ผักข่านะฮะนี่ใส่เข้าไปแบบนี้กลิ่นหอมตลบอบอวนไปฮะนี่นะฮะ
อ่า ฮัทชิวฮ่า
ตากล้องเฮาก็จามพิ้วพิ้วนะครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยกับเมนูขึ้นโต๊ะเสวยของฮ่องเต้นะครับ
เออ โอ้โห
ฮ่องเต้เพิ่นบอกว่ากินอาหารที่มีรสชาติขมอ่าช่วยลดน้ำตาลในร่างกายนะผมช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะครับผมแล้วเมนูนี้บอกได้เลยว่าช่วยจริงๆนะฮะอ่ากินเสร็จเรียบร้อยแล้วสุมานะครับ
เออ
มันจะมีกลิ่นนะฮะ
เออ
ในการปัสสาวะเล็กน้อยนะครับผมเนื่องจากว่าเขากินผักชะอมไปตัวนะครับนะ
มันเป็นการขับกินอะไรยังก็ขับอันนั้นออกมาพี่โจ๊ก
อ่า กินรถเบนซ์ก็ขับเป็นรถเบนซ์ไอ้ไม่ใช่นะพี่แอน
เมนเออ
นะฮะอ่าหน้าตาสีสันอาจจะบสวยงามเหมือนอาหารเหลา
เออ
อาหารหรูนะครับผมแต่บอกเลยนะครับผมว่า
เออ
ประโยชน์ของเขานี่มีเยอะมากเลยนะครับผมประโยชน์จากฟักเพกานะฮะลดไขมันลดความดันลด อ่าเพราะว่าน้ำตาลในเลือดนะฮะส่วนใบชะอมนะฮะมีแคลเซียมนะฮะแล้วก็มีฟอสเฟตด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะฮะลองไปทำกันดูได้นะฮะสำหรับคั่วผักเพกาใส่ใบชะอมนะฮะประหนึ่งว่าเราทำสองเมนูรวมกันนะฮะ
น้ำตาลในเลือดอืม เออ เออ อือฮะ
คือสตอผัด หมูสับกับตัวของ คั่วบะลิดไม้บ้านเฮานะครับ
เออ
อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วกับหนึ่งเมนูของเฮานะครับผมและก็มีวันนี้มีเมนูเดียวจะต้องจำสิ่งจำพรกันต่อเพราะว่าต้องกินอย่างประหยัดประหยัดช่วงนี้
อ่าคุณสาธุบอกว่าน้ำยังเยอะอยู่ไหมครับ
น้ำขึ้นมาแห่งประมาณสามเซนติเมตรนะครับผมแต่ก็ยังสบายสบายสำหรับบ้านเฮานะครับขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงนะครับอายสาธุนะครับนะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าแต่คืนฝนตกเห็นแล้วค่ะฝนตกทั้งคืนเลยอ่าเติมน้ำเราลงไปเออ
จ้า นะครับผมอา ครับเป็นเรื่องปกติสำหรับหน้าฝนเนาะหน้าฝนฝนตกนี่ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับผมอาครับก็ทำใจกันไปนะฮะเนื่องจากว่า รอบ around the world ของเรานะฮะจังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่ถูกรุมล้อมไปด้วยบ้านจัดสรรนะบางที่กระทมน้ำมงน้ำเหมืองน้ำแม่น้ำนะครับผมทำให้การระบายน้ำก็น้อยลงนะฮะและปีนี้ฝนยอมรับว่ามาเยอะมากนะฮะ
เออ
เราก็ต้องทำใจกันนะฮะทำใจทำใจบัวพันละทำใจก็แล้วกันทำใจทำใจนะครับอ่าขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่อง เอ เจ แอนกับโจ๊กตัวนะครับผมหวังว่านี่ก็คงเป็นหนึ่งเมนูที่ชวนให้เพื่อนๆนะฮะหันมาทานข้าวมากกว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับเพื่อนๆนะนะฮะยินดีต้อนรับยินดีที่เพื่อนๆเข้ามาแอลหากันนะครับผมแล้วจะไปลืมนะครับผมก่อนออกจากบ้านออกไปนะผมกินกันคนจ้อนสองจ้อนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆไปนะฮะสิ่งที่อย่าลืมแหมอย่างก็คือการกดไลค์นะฮะช่อง
อืม
เอ เจ แอนกับโจ๊กตัวนะครับผมแล้วเราเจอกันไปในตอนหน้านะครับเพื่อนๆอ่า
อ่า ค่ะคุณโซนศักดิ์บอกว่า how is flooding in เชียงใหม่ any better ถามว่าน้ำท่วมเนี่ยเป็นยังไงพ่องในอันเจียงใหม่เฮานี่
อ่าผมสถานการณ์ตอนนี้ก็เออเพราะว่า comfortable พอสมควรนะอ่า
<laughs> เป็นเป็นบางจุดมาได้นะคะที่ว่าอ่าวิกฤตเนาะอ่าแต่ว่าการสัญจรอย่างก็ยังไปได้อยู่นะคะอ่า
อ่า จ้ะ จ้ะ ครับ อ่า
แต่ว่าบางบางจุดนี่อ่ามันท่วมถนนหนทางนะคะไปบ่ได้อ่า
จ้ะอ่าอ่า thank you so much for watching my channel นะฮะอ่า don't forget please hit like my channel ผมอ่า see you again next live stream นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนขอขอบคุณประตูนะครับขอขอบคุณ
ค่ะไอ้ไทยแลนด์มาส่งไอ้โจ๊กลงค่ะ
ครับขอบคุณไอ้ไอไทยแลนด์ครับขอบคุณไอไทยแลนด์นะครับขอบคุณน้องยงนะครับขอบคุณประตูนะครับขอบคุณพี่เกนะครับอ่าขอบคุณตะกี้ช่องอ่า
<laughs> อ่า โสรศักดิ์ค่ะอ่า
ครับช่องมะลิตะกี้ที่หลุดไปตัวนะครับช่องเขยอุบลด้วยนะครับ
ค่ะ ไอ้สาธุตัวนะคะอ่า
ครับนะผมเอาไว้เจอกันใหม่นะผมสำหรับเฮานะฮะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีวิกฤตนะครับแม้ว่าเฮาก็มีวิกฤตแต่เฮาก็ยังสบายสบายนะครับ
สวัสดีค่ะค่ะค่ะแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจเรื่องน้ำเรื่องท่าตัวนะคะ
นะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตึ๊ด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  อ่า
สิ้นสุดกันเพียงแค่ นี้ ดีกว่ามาช้ำใจที่หลัง